คุณเคยสงสัยไหมว่าระบบโดรนที่เราเห็นบนฟ้าบ่อยๆ วันนี้บางรุ่นถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการแบบต่อเนื่องเป็นวันๆ และกลายเป็นตาของกองทัพในระดับปฏิบัติการได้อย่างไร วันนี้เราจะเริ่มต้นทำความรู้จักกับ Aerostar หนึ่งใน Tactical UAV ของอิสราเอลที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในกองทัพและภารกิจพลเรือนทั่วโลก ซึ่งมีจุดเด่นเรื่องความอึดของเวลาบิน Endurance และความยืดหยุ่นของ Payload จุดเริ่มต้นและแนวคิดการพัฒนา เรื่องราวของ Aerostar เกิดขึ้นจากบริษัทอิสราเอลที่ชื่อ Aeronautics Ltd ซึ่งมีเป้าหมายพัฒนาระบบ UAV แบบ Tactical ที่ให้ความสมดุลระหว่างระยะเวลาบิน Payload และความคุ้มค่าแนวคิดสำคัญคือออกแบบแพลตฟอร์มที่บินได้นานพอ เพื่อเติมเต็มช่องว่างระหว่างโดรนขนาดเล็กแบบ Hand Launched กับ UAV ขนาดกลาง MED โดย Aerostar ถูกวางตำแหน่งให้เป็น TUAV Tactical Unmanned Aerial Vehicle สำหรับงาน ASR Target Acquisition และการสนับสนุนภารกิจต่อเนื่องทั้งบนบกและทางทะเล การพัฒนา Aerostar เกิดขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 เมื่อความต้องการข้อมูลแบบต่อเนื่อง Persistent ASR เพิ่มสูงขึ้นในภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายและการลาดตระเวนทางทะเลลูกค้าต้องการระบบที่ติดตั้งได้บนแพลตฟอร์มหลายชนิด จากเรือประจำการขนาดเล็กไปจนถึงฐานปฏิบัติการภาคพื้นดิน โดยไม่ต้องมีรันเวย์หรือโครงสร้างซับซ้อนนี่คือเหตุผลที่ Aerostar ถูกออกแบบให้มีขนาดกลางปีกกว้างและระบบปล่อย กู้คืนที่ยืดหยุ่น การออกแบบเบื้องต้น แนวคิดแพลตฟอร์มผสม ในภาพรวม Aerostar ถูกออกแบบตามหลัก Multi-Mission แพลตฟอร์มเดียวใช้ได้กับเซ็นเซอร์หลายประเภทตัวลำมีโครงสร้างที่ทนทานแต่คงน้ำหนักให้ไม่หนักเกินไปเพื่อเพิ่มเวลาบิน Endurance โดยสถาปัตยกรรมของ Aerostar ออกแบบให้รองรับ payload ได้หลายรูปแบบทั้งกล้อง EO AR เรดาร์สังเคราะห์ SAR ในบางรุ่นและชุดอุปกรณ์สนับสนุนอื่น ๆ ที่ช่วยให้ระบบทำงานได้ครอบคลุมทั้งภารกิจทางทหารและการใช้งานพลเรือน จุดเด่นเชิงออกแบบอีกประการคือเรื่องความต่อเนื่องในการปฏิบัติการ Endurance Aerostar ถูกระบุว่าออกแบบมาให้มีเวลาในอากาศมากกว่า 10-12 ชั่วโมง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเมื่อเทียบกับโดรน Tactical ขนาดเล็กทั่วไป เพราะมันช่วยให้หน่วยปฏิบัติการเก็บข้อมูลเป็นลำดับยาวๆ โดยไม่ต้องขึ้นลงบ่อยๆ ซึ่งลดความเสี่ยงและลดงานโลจิสติกของภารกิจ การทดสอบและการรับรองการใช้งานจริง หลังการพัฒนา Aerostar ผ่านการทดสอบภาคสนามแบบเข้มข้นทั้งสำหรับการใช้งานทางทะเลและภาคพื้นดินระบบถูกปรับแต่ง เพื่อรองรับการปล่อยจากแพลตฟอร์มต่างๆ รวมถึงการกู้คืนและการเชื่อมต่อ Data Link ที่เสถียร Aeronautics รายงานว่า Aerostar ได้สะสมชั่วโมงบินปฏิบัติการจำนวนมาก และถูกส่งออกไปประจำการในหลายภูมิภาคทั่วโลก เป็นเครื่องยืนยันว่าแพลตฟอร์มนี้ผ่านการพิสูจน์ในภารกิจจริงและมีความเชื่อถือได้ ความร่วมมือและการพัฒนาเวอร์ชั่นต่อมา ในเส้นทางการพัฒนา Aerostar ถูกต่อยอดเป็นรุ่นต่างๆ เพื่อรองรับเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นระบบนำทาง GPS INS ที่เสถียรแม้ในสภาพ GPS DNID ระบบ Dual Data Link LOS Plus SATCOM และความสามารถในการควบคุมโดรนหลายลำพร้อมกัน ซึ่งทำให้ Aerostar ปรับตัวเข้ากับยุทธวิธีแบบเครือข่าย Network CENTRIC Operations ได้อย่างดีนี่คือเหตุผลที่หลายกองทัพและหน่วยงานเลือก Aerostar เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้าง ISR ของตน เมื่อเรารู้ประวัติและการพัฒนาของ Aerostar ไปแล้วตอนนี้ เราจะมาลงลึกในรายละเอียดด้านสเปคทางเทคนิคและเทคโนโลยีที่ทำให้มันกลายเป็นโดรนยุทธวิธีที่น่าสนใจ และได้รับการยอมรับในระดับโลก ขนาดและน้ำหนัก ตัวเครื่อง Aerostar ถูกออกแบบในลักษณะ Airframe แบบปีกตรง STIIGHTWING ที่มีความยาวลำตัวประมาณ 4 เมตร และกางปีกกว้างราว 7 เมตร น้ำหนักเครื่องรวม Maximum Take-off Weight อยู่ที่ประมาณ 210 230 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเป็นขนาดกลางเหมาะสมสำหรับการบรรทุก payload ที่หลากหลาย โดยยังคงความคล่องตัวในการใช้งาน payload และระบบตรวจจับ Aerostar รองรับน้ำหนัก payload ได้ราว 50 กิโลกรัม ซึ่งมากพอที่จะติดตั้งกล้อง EO AR ELECTL Optical Infrared สำหรับการเฝ้าตรวจทั้งกลางวันและกลางคืนนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งเรดาร์สังเคราะห์ภาพ SAR หรือแม้แต่ระบบสื่อสารและอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ทำให้ Aerostar ถูกใช้ทั้งเพื่อการลาดตระเวนข่าวกรองการตรวจจับเป้าหมายและแม้แต่การช่วยในการกำหนดเป้าหมายทางอาวุธ ความทนทานในการบิน Endurance หนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ Aerostar คือความสามารถในการบินต่อเนื่องยาวนานกว่า 12 ชั่วโมง โดยไม่ต้องลงมาพักซึ่งเหนือกว่าโดรน Tactical รุ่นเล็กทั่วไปที่มักบินได้ไม่เกิน 4-6 ชั่วโมงความอึดนี้ทำให้ Aerostar สามารถติดตามพื้นที่ หรือเส้นทางการเคลื่อนที่ของศัตรูได้ยาวนานต่อเนื่อง เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติการที่ต้องการความต่อเนื่องสูงเช่นการเฝ้าตรวจชายแดน หรือการลาดตระเวนทางทะเล ระบบควบคุมและการสื่อสาร Aerostar ใช้ระบบควบคุมภาคพื้นดิน Ground Control Station ที่สามารถสั่งการได้ทั้งการบินอัตโนมัติเต็มรูปแบบและการควบคุมแบบ manual ผู้ปฏิบัติสามารถกำหนดเส้นทางบินล่วงหน้า Pre-programmed Flight Path หรือสั่งเปลี่ยนภารกิจกลางอากาศได้ตามสถานการณ์ ในด้านการสื่อสาร Aerostar มีระบบ Data Link แบบ Line of Sight LOS ที่ครอบคลุมระยะกว่า 200 กิโลเมตร และในบางรุ่นสามารถติดตั้ง SATCOM Beyond Line of Sight เพื่อเพิ่มขอบเขตการปฏิบัติการได้ การขึ้นลงและความยืดหยุ่น แม้ Aerostar จะไม่ใช่โดรนขนาดเล็กที่สามารถขว้างขึ้นจากมือได้แต่การขึ้นและลงของมันยังคงถือว่ายืดหยุ่นใช้รันเวย์ขนาดเล็ก หรือทางวิ่งชั่วคราวก็สามารถปฏิบัติการได้ระบบถูกออกแบบให้รองรับสภาพพื้นที่ไม่สมบูรณ์แบบเช่นรันเวย์ชั่วคราวในสนามรบ เทคโนโลยีสนับสนุนภารกิจ ระบบนำทางคู่ GPS INS ทำให้ยังคงทำงานได้แม้สัญญาณ GPS ถูกรบกวน ระบบควบคุมหลายเครื่องพร้อมกัน Multi UAV Control ช่วยให้ศูนย์บัญชาการสามารถสั่งงาน Aerostar หลายลำในพื้นที่ปฏิบัติการเดียว ความทนทานทางสภาพอากาศถูกออกแบบให้บินได้ในหลายสภาพเช่นฝนตกลมแรงและอุณหภูมิสูงต่ำ การใช้งานจริงในสนาม Aerostar ถูกนำไปใช้ในหลายประเทศทั้งเพื่อวัตถุประสงค์ทางทหารและพลเรือนเช่น การลาดตระเวนชายแดน การตรวจสอบเส้นทางการลักลอบขนของ การเฝ้าระวังทางทะเล การเก็บภาพสำหรับการกู้ภัย หรือการรับมือภัยพิบัติ ทั้งหมดนี้ทำให้ Aerostar กลายเป็นหนึ่งใน UAV ขนาดกลางที่มีชื่อเสียงด้านความเชื่อถือได้ Reliability และความคุ้มค่า Cost Effective หลังจากที่เราได้รู้จักทั้งประวัติการพัฒนาและสเปคเชิงเทคนิคของ Aerostar ไปแล้วคำถามสำคัญคือ ทำไมโดรนลำนี้จึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญด้านยุทธศาสตร์ของหลายประเทศ ความสำคัญต่ออิสราเอลและพันธมิตร อิสราเอลเป็นหนึ่งในประเทศที่เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาระบบอากาศยานไร้คนขับและ Aerostar ก็คือตัวอย่างของความสำเร็จที่ผสมผสานทั้งเทคโนโลยี และยุทธวิธีเข้าด้วยกันโดรนรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ใช้ในกองทัพอิสราเอลเท่านั้น แต่ยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศเพื่อเสริมศักยภาพการเฝ้าตรวจชายแดนการลาดตระเวนทางทะเล และการรักษาความมั่นคง ภายในประเทศ ในแง่ของพันธมิตร Aerostar ช่วยเสริมให้ประเทศที่ยังไม่มี UAV ขนาดกลางหรือ UAV แบบเมสามารถมีดวงตาบนฟ้าได้ในราคาที่คุ้มค่าและบำรุงรักษาไม่ยาก บทบาทในสนามรบสมัยใหม่ ในยุคสงครามข้อมูลข่าวกรอง Information Warfare การมีเครื่องมือที่สามารถบินนานกว่า 12 ชั่วโมงพร้อมถ่ายทอดภาพสดความร้อน และข้อมูลเรดาร์แบบต่อเนื่องมีความหมายอย่างยิ่งต่อการวางแผนยุทธศาสตร์โดรน Aerostar ถูกใช้เพื่อ การข่าวกรอง Intelligence เฝ้าเก็บข้อมูลการเคลื่อนไหวของศัตรู การเฝ้าตรวจ Surveillance เฝ้าตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงภัยหรือชายแดน การลาดตระเวน Reconnaissance เฝ้าสำรวจเส้นทางหรือเป้าหมายสำคัญก่อนการโจมตี การสนับสนุนการรบ ส่งต่อพิกัดเป้าหมายไปยังอาวุธปล่อยนำวิถีหรือปืนใหญ่ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า Aerostar ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางเทคนิค แต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่ช่วยเพิ่มอำนาจการรับรู้สถานการณ์ Situational Awareness ของกองทัพ การใช้งานด้านพลเรือน นอกเหนือจากการทหาร Aerostar ยังถูกนำไปใช้ในภารกิจพลเรือนเช่นการเฝ้าระวังไฟป่าการค้นหาและกู้ภัย SAR รวมถึงการสำรวจพื้นที่เกษตรกรรมขนาดใหญ่ความสามารถในการบินนานและติดตั้งเซ็นเซอร์หลายชนิดทำให้มันเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์หลายภาคส่วน ความคุ้มค่าและความยืดหยุ่น สิ่งที่ทำให้ Aerostar ได้รับความนิยมก็คือความคุ้มค่า มันไม่ใช่ UAV ที่ใหญ่และแพงเหมือนรุ่นเมลหรือเฮลแต่ก็มีศักยภาพสูงกว่า UAV ขนาดเล็กทั่วไปอีกทั้งยังรองรับ payload ที่หลากหลายนี่คือเหตุผลที่หลายประเทศเลือกใช้ Aerostar เป็น UAV หลัก ในระดับกองพันหรือกองพล บทสรุป สรุปแล้ว Aerostar Israel คือ UAV ที่พิสูจน์แล้วในสนามจริงทั้งด้านทหารและพลเรือนจุดเด่นของมันคือบินได้อึดนานกว่า 12 ชั่วโมง รองรับ payload ได้หลากหลาย ระบบควบคุมยืดหยุ่น และราคาที่คุ้มค่าสิ่งเหล่านี้ทำให้ Aerostar กลายเป็นหนึ่งในโดรน Tactical ระดับโลกที่หลายประเทศไว้วางใจ ยิงธนูเข้ากลางเป้า Call to Action สำหรับผู้ชม YouTube เศร้า แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Aerostar มันคือ UAV ที่คุ้มค่าและตอบโจทย์อนาคตจริงหรือไม่ คอมเมนต์บอกความเห็นไว้ด้านล่างและอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามอาวุธและเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจในตอนต่อไป